ไอ้ตรงเนี้ยมันจะดีกว่า อยากตีมือตัวเองกัน ตีย้อนหลังแล้วกัน
แต้มนี้ใครไปสอนมาเนี่ย หุบเรือแต้มนี้เนี่ย
ไม่รู้ผมก็ดูจากพี่ไง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการดีๆที่ทุกคนเนี่ยก็ดูได้ครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกระดับฝีมือครับดำเนินรายการโดยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้คนเดิมครับในวันนี้ครับทุกท่านนะวันนี้ผมอยู่กับบันทึกเกมของอาจารย์หนูเทพครับที่ได้เล่นกับยูทูบเบอร์หมากรุกไทยท่านหนึ่งครับ <laughs> วันนั้นน่ะก็คือต้องเล่าก่อนครับว่ามันเป็นวันที่เราทำการไลฟ์สดกันแล้วก็ทีเนี้ยทำกิจกรรมเกี่ยวกับการทำบุญให้ มูลนิธินะครับมูลนิธิหนึ่งเพื่อที่เขาจะเอาไป ทำเกี่ยวกับการรักษาโควิดอะไรพวกนี้นะครับก็วันนั้นเนี่ยก็ยอดบริจาคประมาณ 6,000 กว่าบาทครับและที่สำคัญครับผมได้มีโอกาสเล่นกับอาจารย์หนูเทพครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเกมนั้นกันครับถ้าเพื่อนๆพร้อมไปดูกันเลย ในวันนั้นครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยแกเดินเป็นหมากสีขาวส่วนผมเดินเป็นหมากสีแดงครับ ก็รูปเกมเนี่ยฮะมันเป็นรูปเกมในตำนานครับก็ต้องบอกก่อนครับว่าคงไม่เปิดเรือมเหสวนม้าอุปกรณ์สองข้างแน่นอน ม้าอุปการนะไม่ใช่ม้าอุปกรณ์ อาจารย์หนูเทพเนี่ยแกก็เดินทรงหมากแกของแกปกติก็ก๊อกแก๊กแก๊กนะครับขึ้นเป็นหมากม้าโยงขวาส่วนผมก็แน่นอนครับผมเป็นเมนม้าขวาแล้วผมก็เดิน ม้าโยงขวานะฮะ อาจารย์หนูเทพทิ่มเบี้ยขึ้นมาสกัดเอาไว้ก่อนครับและก็ทางผมสีแดงนะครับผมก็เดินเบี้ยขึ้นไปครับ อาจารย์หนูเทพเดินม้าครับ หลังจากนั้นผมก็เดินเม็ดครับไปเรื่อยๆฮะ เกมนี้ฮะไม่เกิดเหตุการณ์ที่หมากฝ่ายขาวเนี่ยแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นในรูปเกมของการเปิดหมากในลักษณะปกติครับ ทั้งสองฝ่ายครับเดินโคนผูกเม็ดทั้งคู่ครับ อาจารย์หนูเทพครับเดินขุนวังในส่วนผมนั้นเดินขุนวังนอกที่ผมต้องเดินขุนด้านนอกเนี่ยมันก็แน่นอนครับคือถ้าผมเดินด้านในเนี่ยโอ้โหนักหมากรุกระดับนี้เขามีวิธีตีตั้งเยอะเบี้ยบ่อพางเบี้ยคู่ริมโคนก้าวร้าวเพราะงั้นนะ เอาง่ายๆครับผมเดินขุนวังนอกผมว่าอาจารย์หนูเทพก็หลอนผมเหมือนกันนะถ้าอาจารย์หนูเทพเดินโคนก้าวร้าวผมก็จะเอาเรือมาเล่นตรงนี้ ก็เป็นแต้มอาจารย์หนูเทพแหละแต่อาจารย์หนูเทพครับก็น่าจะอยากทดสอบพื้นฐานเนี่ย test the basic ฆราวาสผู้ใฝ่รู้มันหน่อยดิมันเดินได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เอาเรือมากดไว้ก่อนที่ต้องเอาเรือมากดตรงนี้นะจริงๆแล้วมันมีความหมายนะความหมายของมันอยู่ในคลิปนี้ครับ มันเป็นคลิปที่ผมได้พูดถึงเรื่องของการตีเบี้ยปีกอินทรีคือถ้าตีเบี้ยปีกอินทรีตั้งแต่ต้นเนี่ยฮะ คือหมากฝ่ายขาวเนี่ยเบี้ยตำแหน่งนี้ขาดแล้วมันจะเสียโอกาสในการเข้าโจมตีเพราะงั้นเนี่ยหมากฝ่ายขาวใช้เรือมากดไว้ก่อนส่วนหมากฝ่ายแดงครับเดินเรือตำแหน่งนี้มีเหตุผลเพิ่งลงไปครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูลองไปหากันดูนะครับในส่วนของรูปนี้ครับ
แต้มนี้ใครไปสอนมาเนี่ย หุบเรือแต้มนี้เนี่ย
ไม่รู้ผมก็ดูจากพี่ไง
จริงเหรอ
อาจารย์หนูเทพครับเดินเรือมากดเช่นกันครับและเป็นหมากฝ่ายแดงครับผมเองนั่นแหละทนไม่ไหวคันไม้คันมืออยากจะโจมตีอาจารย์หนูเทพไงแม่อาจารย์หนูเทพเขาอุตส่าห์แบบตั้งรับตั้งทรงไงผมก็แบบโจมตีด้วยเบี้ยคู่ริมผมก็เห็นแล้วแต่ว่าผมอ่านไม่ดีไปนิดนึงนะเบี้ยคู่ริมแต่จริงๆแล้วถ้าเดินขุนไม่ใช่ขุนที่ขออภัยโคนเทียมเม็ดเนี่ยตำแหน่งเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะดีกว่า อยากตีมือตัวเองกัน ตีย้อนหลังแล้วกันคือไปเดินโคนผูกเม็ดแล้วก็เดินเบี้ยคู่ริมเจออาจารย์หนูเทพกินนะ เขาคงไม่ปล่อยให้เขามาแทงม้าหรอกถูกป่ะอันนี้ผมเอาโคนกินตาม step ครับเจ็บแบบมีสไตล์เดินเม็ดไล่โอ้โหถอยดีกว่าอยู่ไม่ได้ครับโคนมัน วุ่นวายครับเจอกินเบี้ยเข้าไปอีก ผมก็เดินตาม step เลยนะ ใช้เบี้ยกิน พอใช้เบี้ยกินเสร็จ อาจารย์เทพขึ้นโคนอันนี้โคนตำแหน่งนี้โคน AI เลยถ้าเป็นโคนในตำราเนี่ยเขายังไม่ขึ้นกันอาจจะมีแบบ กางม้าขึ้นมาก่อนแต่ตำแหน่งนี้เดินโคนก็เดินได้ครับผมจึงใช้ฮะเรือมากดไว้ก่อนกะแล้วครับคงไม่เดินขุนหลบแล้วคงปักหลักสู้กันอยู่ตรงนี้ฮะ สู้กันจนปืนใหญ่ระเบิดครับ ไปเรื่อยๆครับกินครับผมใช้เบี้ยกินตอบครับ อาจารย์หนูเทพครับ เห็นแล้วท่าไม่ดีครับหลบขุนอึ๊ดจ้ามาหนึ่งตาฮะ หลังจากนั้นครับผมก็เดินมาครับคือผมก็เดินตาม ตรงแบบ best move ถูกต้องเป๊ะๆเลยนะผมก็เดินม้าเดินอะไรเงี้ยคือที่มันต้องเดินม้าตรงนี้เพราะมีเหตุผลอยู่เพราะว่าถ้าเกิดหมากฝ่ายขาวเขาไม่เอาม้ามายึดข้างกระดานครับม้าข้างกระดานตำแหน่งนี้ของขาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะ แต่ในตำแหน่งเนี้ยของสีขาวคือ ถ้าไม่เดินขุนหลบไม่เดินอะไรเดี๋ยวจะเจอเข้าโจมตีชุดใหญ่นะฮะก็ไม่เชิงชุดใหญ่แต่มันก็เข้าโจมตีได้แต่ทีนี้ครับอาจารย์หนูเทพคงอยาก safe ก็เลยเดินขุนใช่ไหมพอผมเดินม้ามาเสร็จแน่นอนอาจารย์หนูเทพเอายกม้าขึ้นมาข้างกระดานไม่ได้แล้วเพราะว่า ถ้ายกมาเนี่ยผมกินแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นเบี้ยซ้อนซึ่งมันไม่ดีต่อหมากสีขาวเนาะ เวลาผมเดินม้ามาตรงนี้เสร็จอีกเหตุผลหนึ่งก็คือผมต้องการที่จะแทงเบี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะมาไล่กินโคนไล่กินเม็ดตรงนี้ในอนาคตนะครับมันก็จะมีเหตุผลของมันอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็สามารถหาซื้อตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนได้ครับในเล่มที่3ครับมีสอนเอาไว้นะขายเก่ง <laughs> ทางด้านอาจารย์หนูเทพครับแกก็เดินเบี้ยขึ้นมาโป๊ะขึ้นมาฮะ
จะไปต้องไปช็อตเนี้ยแต่ว่ามันก็จะโดนแผลแตะริมอยู่เหมือนกันนะ
อยากจะหลอกล่อให้ผมแทงเบี้ยสูงไอ้จุดเนี้ยตรงเนี้ยสำคัญนะ คือผมอะครับผมก็ต้องแทงเบี้ยสูงคือถ้าผมไม่แทงเบี้ยสูงใช่ไหมไอ้เบี้ยตรงไหนเนี้ยเขาจะกินเสร็จแล้วตรงเนี้ยโคนเขาจะเอามาเล่นนะเพราะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณไม่อยากให้โคนสีขาวเขาอยากเขามาเล่นได้ก็ต้องแทงขึ้นไปครับ โคนตรงนี้จะได้หลุดโฟกัสนะฮะ หมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูเทพครับเดินโคนครับผมเองผมก็ถอยมาครับ ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสวยนะถอยมาเพราะว่าไอ้ม้าตัวนี้มันไม่ได้ใช้ครับอาจารย์หนูเทพรู้แล้วครับว่าไม่งั้นเนี่ยผมจะระเบิดเบี้ยมาละ ก็เลยแทงเบี้ยปิดมาก่อนคือตำแหน่งถอยม้าเมื่อกี้เดินได้2แบบนะคือจะลอยเบี้ยลงมาก็ได้หรือถอยม้าก็ได้แต่ถ้ามาย้อนดูผมตอนนี้นะคือหลังจากที่ผมมาถอดหมากมาเลยผมคิดว่าลอยเบี้ยไปเลยไม่ถอยม้าน่าจะดีกว่า หลังจากนั้นครับ พออาจารย์หนูเทพครับแกเดินเบี้ยริมใช่ไหมผมเองผมก็เดินโคนมาตั้งรับเพราะเห็นแล้วไงว่าอาจารย์หนูเทพเนี่ยจะยัดโคนขึ้นมานะครับ อาจารย์หนูเทพครับเดินเรือมากดใต้โคนผมเองอะเห็นแล้วฮะว่าโคนไม่ได้ใช้ปรับมาลงมาใช้ครับ อาจารย์หนูเทพต่อโคนครับคือรูปเกมเนี่ยพอเราไปเล่นเบี้ยคู่ริมเสร็จมันค่อนข้างที่จะ โดนเข้าโจมตีได้ฮะ อันนี้คืออาจารย์หนูเทพยอมเสียเบี้ย2ตัวเลยนะ แต่ว่าแลกกับตำแหน่งได้เข้าโจมตีก่อนนะครับตรงนี้ใช้ม้าจับเม็ดเห็นไหมเม็ดมีปัญหาอีกแล้ว จำเป็นครับต้องใช้เรือมาผูกพอใช้เรือมาผูกเสร็จ เจอโคนไล่ม้า ถ้าเมื่อกี้ไม่เอาเรือมาผูกนะเอาเรือฟันม้าเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งเหมือนกันก็สามารถที่จะ หยิบยกมาเล่นกันได้เหมือนกันนะครับแต่พอเดิน ผมรู้สึกว่าผมเดิน safe safe ไปพอเดิน safe safe เนี่ยก็โดนอาจารย์หนูเทพบทขยี้เข้ามาเรื่อยๆผมเองถอยมาตำแหน่งเนี้ยผมเดินผิดค่อนข้างเยอะ คือจริงๆแล้วไม่น่าเดินม้าให้กินม้าให้โคนกินอ่ะ อันนี้อาจารย์หนูเทพแกก็ซัดเรียบร้อยครับ ผมเองผมเห็นว่าโคนอ่ะตอนนั้นความคิดของผมคือโคนมันแรงต้องการซื้อออกพอซื้อออกเสร็จเฮ้ยไม่ดีอ่ะคิดไปคิดมาเฮ้ยไม่ดีกว่าโคนเราจะมาเล่นโอ้โหลำบากช้าด้วยอาจารย์หนูเทพถอยม้าแบบเดินชิวอ่ะคือเขาจะเอาม้าลงตำแหน่งนี้เม็ดมีปัญหาอีก อันนี้ผมเริ่มหลุดเริ่มหล่นละแทงเบี้ยมาเจ๊งเจ๊งเลยเจ๊งเลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใจเย็นๆเดินโคนอะไรเนี่ยก็แพ้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็แบบแพ้แบบนานหน่อยไงอันนี้แบบโอ้โหเรียบร้อยเจ๊งครับเดินเบี้ยครับเจอลุกเข้าไปคุยกับรากมะม่วงเลย
ไปคุยกับรากมะม่วง
เจอเรือรุกเข้าไปอีกหนึ่งทีเอาโคนปิดอีกทีเจอม้าจับเม็ดเข้าไปอีก ตานี้ก็กะว่าไหนๆเม็ดก็เสียแล้ว ก็เลยนะฮะ ค่อยๆกินแลกกันไปครับ แล้วก็จริงๆก็มันก็มีเหตุการณ์หลังจากนี้อีกนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเละเทะแล้วก็อันนี้ตัดมาประมาณนี้แล้วกัน คืออยากจะบอกความรู้สึกในตอนการเล่นนะผมบอกเลยว่าวันนั้นเป็นวันที่เคยเล่นกับอาจารย์หนูเทพครั้งแรก จริงๆเราเคยวนเวียนเจอกันหลายแมตช์หลายทัวร์นาเมนต์นะแต่ว่าเราแข่งกันคนละรุ่นอาจารย์หนูเทพเขาเป็นรุ่นพี่ผม ประมาณช่วงชั้นหนึ่งนะไม่ใช่ถึง ประมาณระดับหนึ่งเอางี้เลยว่ะอาจารย์หนูเทพแก่ผมสัก 4-5 ปีนะครับคือตอนนั้นผมอาจจะแข่งรุ่นเด็กอาจารย์หนูเทพก็แข่งรุ่นแบบ รุ่นโตแล้วอะฮะ คือได้วนเจอกันบ่อยไม่ว่าจะเป็นกีฬามหาลัยหรือในแมตช์พวกชิงแชมป์ประเทศไทยนะ แต่ช่วงนี้ต้องขอบอกครับว่าอาจารย์หนูเทพแบบ top form top form มากๆจริงครับคือพอไปเดินกับแกเนี่ยคือผมเองผมก็มั่นใจนะว่าในช่วงต้นกระดานผมก็เดิน best move นะ แต่พอไปถึงกลางๆเนี่ยเหมือนแกรู้มากกว่าเราพอรู้มากกว่าเราเสร็จเราก็ค่อยๆพลาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงแทงเบี้ยเนี่ยโอ้เลิกคุยทั้งอำเภอเพราะเธอเดินเบี้ยตัวเดียวโอ้เจ็บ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 และก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ร้าน Toy to Rich ศูนย์จำหน่ายบอร์ดเกมสื่อการสอนหมากกระดานนึกถึงบอร์ดเกมนึกถึง Toy to Rich จำหน่ายครบจบในที่เดียวทีนี้ก็มาบ่นๆฝอยๆให้ฟังประมาณนี้นะแต่เพื่อนๆอยากจะรอดูว่ามันผิดพลาดตรงไหนใช่ไหมได้เดี๋ยวผมคัดซีนมาตรงนี้ก็ได้ ถามว่ามันผิดพลาดตรงไหนเหรอถ้าเอาแบบ ให้อภัยไม่ได้เลยนะ ผมว่าเดินเบี้ยตัวเนี้ยให้อภัยไม่ได้เลย มันเหมือนเวลาเรากำลังคิด คือผมบรรยายความรู้สึกได้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรเพราะเนี่ยผมเดินเอง คือมันเหมือนเวลาเราคิดว่าจินตนาการ1 2 3 4ใช่ไหมเรารู้แหละว่ามันต้องเดินไปเนี้ยแต่พอเราไปเดินจริงเอ้าเฮ้ยตายละ ไปเดิน4ก่อนเดิน1เนี่ยแหละ ผิดพลาดแบบไม่น่าให้อภัยนะแต่สรุปสุดท้ายเนี่ยผมว่าไอ้ตัวที่ผิดจริงๆเนี่ยไม่เชิงว่าผิดหรอกแต่ว่าเดินแล้ว เหมือนกับทำตัวเองให้เดินยาก หมากรุกจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าใช้คำว่าเดินแล้วให้ตัวเองเดินยากดีกว่าผมว่าผมตัดสินใจแทงคู่ริมอะ ไม่ work วันนั้นเนี่ยตัดสินใจแทงคู่ริมไม่ work ถ้าวันนั้นตัดสินใจแทงบ่อพางผมว่าเล่นได้ ผมว่านะ เพราะอันนี้อะไรอ่ะเขาก็แบบต้องทิ่มลงบ่อมาใช่ไหมผมก็เดินทิ่มลงมาอันนี้ก็จำเป็นต้องกินเพราะเบี้ยขาดไง กินเสร็จตรงนี้ยังพอเล่นยังได้ทางโคนยังได้ ทางอะไรก็ว่าไปถูกไหมใช่ไหมทางด้านของบ่อพางผมว่าอาจจะน่าเล่นกว่าแล้วหน้าขุนเนี่ยผมยืนนิ่งเลยผมไม่ต้องกลัวว่าผมจะโดนโจมตีหน้าขุนด้วยเพราะหน้าขุนผมยืนนิ่งเลยทีนี้ก็ต้องมา test กันแล้วว่าอ่ะความรู้ จะเป็นยังไงแต่ผมบอกไว้ให้ฟังว่าผมไม่ถนัดเล่นบ่อพางผมก็เลยไม่กล้าเล่นนะ ประมาณนี้นี่ก็เป็นการฝอยแล้วก็การ เล่าประสบการณ์ปะทะเซียนสุดยอดเซียนดิอาจารย์หนูเทพเป็นสุดยอดเซียนละ นี่ก็เป็นประสบการณ์เบื้องต้นนะที่ได้เจอกันเอาไว้เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะเชิญแกมาเล่นกันอีกนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากที่จะมาปะทะฝีมืออยากที่จะโหคันไม้คันมือมานานแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวชิ่งไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน เฮ้ยอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับหนังสือสุดยอดเซียน 2020 ของอาจารย์หนูเทพนะครับมีขายกันที่ LINE Shop ช่องเราเลยนะครับ ไปจริงละบ๊ายบาย สวัสดีครับ กินโคนไล่กินเม็ดตรงนี้ในอนาคตนะครับมันก็จะมีเหตุผลของมันอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็สามารถหาซื้อตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนได้ครับในเล่มที่3ครับมีสอนเอาไว้นะ ขายเก่ง <laughs> ทางด้านอาจารย์นกกระจิบครับไม่ใช่อาจารย์หนูเทพนะ